สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้สัมภาษณ์อยู่นี่อยู่ที่ สิริเวช
ครับผม
ครับศิริเวชเดย์
ค่ะ
นะฮะ
สองคนนี้จะมาทำอะไรกันคะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปเล่นตลกก็เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ
มาในถาดล่ะในถาด
อะไรฮะ
ถาด
เดี๋ยวยืมเอาข้างหลังเนี่ยฮะ
เอาค่ะแต่จริงๆที่คว้ามาสองคนเพราะจริงเป็นสองหนุ่มจากนิวยอร์กใช่ไหมคะ
โอ้ยไปมานานแล้วครับผมเขาลืมกันหมดแล้วฮะ
ฮะเป็นเดือนเป็นเดือนละนะฮะ
ก็ไป ไปหาประสบการณ์มา
อ๋อ
ครับ
เป็นไงคะสนิทกันเนาะ
ไม่
เขาไม่ค่อยอยากสนิทกับผมเท่าไหร่ครับ
ทำไมล่ะ
ฮะ เสมอแก้ว
เนี่ยสองคนนี้มีอะไรแบบหล่อๆตายเลยอ่ะ
ดู คือ ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยต่อยพี่เลยดีกว่า
อ๋อเหรอ ก็พี่บอกพี่ไม่สนิทอ่ะ
สนิทสนิทสนิท10 วันครับก็ไป
สนิท
รู้ว่าน้องคนนี้เป็นคนยังไง
ฮะ
เป็นคนที่ เขาจะแบบ อะไรเงี้ยครับผม
อีกนิดนึงนิดนึงไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วพี่กัน
จริงๆจริงไม่จริงๆไม่ต่างกันครับพี่น้อง
วัน
ผมเห็นพี่การเวลาถ่ายรูปเขาก็จะหามุม
หล่อมากอ่ะ
ไม่
อย่างนี้อยู่ยา
เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะ
ไม่ต่างกัน
เยอะกว่าครับ
ไม่ต่างกัน
แต่ว่าทริปนี้ก็ทำให้พี่น้องแบบสนิทกันมากขึ้นเนาะ
ไม่มันจริงๆสนิทกันด้วยเราช้อปปิ้งกันแหลกมากใช่ไหมครับพี่
ก็ติดตามผมไปประมาณ180,000แกงส้มทุกวันนี้ยังคืนไม่หมดครับต้องทำงานใช้หนี้ผมอยู่
ถ้าผมติด180,000นะ ผมคง ไม่มีอะไรจะพูดแล้วถ้าผมใช้เงิน180,000กับทริปเดียวนะครับ
แซวกันเล่นอำกันเล่นเนาะ
ฮะ
ครับก็
คิด
เขา
ถึงไหมแบบคิดถึงทริปนิวยอร์กไหม
คิดถึงครับคิดถึงเพราะว่ามันแบบว่า เรา
มาดีแหละ
เราสองคนคือไม่เคยมีโอกาสได้ไปประเทศแบบนี้มาก่อนแล้วก็แบบพอเราไปปุ๊บมันไปเห็นอะไรตื่นตาตื่นใจก็แบบเฮ้ย พี่ ตังค์หมดแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ ไหนๆมาทั้งทีเดี๋ยวไม่รู้จะมาได้อีกหรือเปล่าเต็มที่เลยน้องเดี๋ยวพี่
รูดให้รูดบัตรให้
อ๋อจริงเหรอป๋า
ป๋า
ไม่ใช่ป่า ก็ยืมได้ครับนานๆทีจะมาไงฮะแล้วน้องเขาเตรียมตังค์เงินสดมาน้อยอะไรเงี้ยแล้วไม่มีเครดิตด้วย
ครับ น่ารักพี่เขาน่ารักครับยืมกระจายแล้วก็กลับมาก็ต้องรีบคืนครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาทวง <laughs> นะฮะ นะฮะ
ชอบจังเลยอ่ะ
เอาไปทำอะไรมาอีกนอกจากไปช้อปปิ้ง
ก็เราก็ไปดูงานนะไปดูละครเวทีดูบรอดเวย์อะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงเราก็ได้ไปดูพวกเกี่ยวกับ วัฒนธรรมของเขาว่าแบบฝรั่งเขาทำมากันยังไงอะไรเงี้ยฮะก็เป็นประสบการณ์ดีมาก
ครับ
ฮะ
สาวๆด้วย
ดูสาวๆนิดหน่อยครับดูเอเชีย
ดู
เกาหลีญี่ปุ่นใช่ปะ
ไม่ดูไม่ค่อยมั่นใจเลย ไอ้คำว่าดูนิดหน่อยนะ
ก็
นะ
คือเวลาไปนิวยอร์กเนี่ยพวกฝรั่งจะเยอะไงฮะ
ฮะ
แล้วพอพวกเราคนเอเชียเงี้ยพอไปเจอคนเอเชียเหมือนกันปุ๊บเนี่ยเฮ้ย อยู่ในกลุ่มของฝรั่งไงมันเลยแบบเตะตาเราขึ้นมา
เต็ม10
อันนี้เขาจะเป็นประโยคติดปากเขาพี่กันเต็ม10คนนี้
ฮะ เต็ม 10
วันนี้พี่แจ็คเต็ม10
ผมให้ 11.25 เลยพี่
จริงใจหน่อยแกงส้ม
โอ้โห เออนะฮะ
จริงไหมก็บอกแต่งเพลงกันอยู่ที่นู่นอยู่
มีฮะมีฮะ
มีครับมีครับ
มีแต่งเพลงกันแบบสองคนอะไรเงี้ย
มีครับผม
ก็ช่วยๆกันเป็นแบบว่า demo เออ
เขาก็เล่นเปียโน ตื่นมาเช้าอากาศแบบ ดื่มกาแฟขนมปังนะครับผมทายแยมเล่นเปียโนละ ทำบรรยากาศแล้วผมก็แต่งเพลงกันสองคนอะไรเงี้ยครับผมก็มีบ้างเล็กน้อยครับ
ฮิปฮอปหรือว่าอะไร
สนาน ไม่สไตล์เขาสไตล์เขาเป็น R&B ครับสไตล์เขา
เนาะค่ะ
ฮะก็
อนาคตจะได้ร่วมงานกันไหมคะ
อย่าร่วมเลยครับผมไม่อยากร่วมกับน้องครับ น้องเขามีอนาคตที่ดีอยู่แล้วครับ
อย่าเลยพี่ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละ คนนี้อย่างนี้แหละ
ดูรักกันเนาะ
รักกันมากรักผมมาก
ค่ะปิดท้ายละไปนิวยอร์กมาใครเรตติ้งดีกว่ากันคะ
โอ้คนนี้คนนี้คนนี้
อะไรนะ
เข้มๆอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ยไม่หรอกครับ
ไม่ ที่นู่นแบบมีคนทักเขาตลอดเลยนะ
ทักว่า
จริงเขาทักแบบว่า
เอาดี
ไม่ใช่แฟนคลับคนไทยที่อยู่นู่นน่ะทักเขาตลอดเลย
ๆอ๋อใช่ใช่นี่ผมไม่มีแฟนคลับที่นู่นผมไปเจอที่สนามบินครับ
เออ
มารอเลยครับวันขากลับ3 คน
ฮะ
ครับผมก็เอาเฟอร์บี้อะไรมาให้เขาอะไรเงี้ย
ผมเนี่ยไม่ได้หาซื้อเลยแต่เขาเนี่ยหาซื้อเฟอร์บี้อยู่2
เออ
วัน
เออ
ผมหาเพื่อพี่แจ็คเลยนะรู้ป่ะ
อ๋อเออใช่
เออ เออ
นั่นแหละครับผมก็ตัวนั้นแหละที่ซื้อมาฝากใช่
แล้วอีกตัวฝากใครวะพี่
ฝากพี่ทีมงาน
อ๋อ โอ้
อ่ะก็เดี๋ยวฝากไว้เนาะฝากแฟนคลับติดตาม
ครับ
สตาร์เก้าจะเปิดแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วอาทิตย์หน้า
พี่จะกลัวอะไรพี่
เดอะสตาร์ 9มาอีกแล้วอ่ะ
สบายพี่อ่ะ
ครับครับก็เดอะสตาร์ 9มาก็ฝากติดตามแล้วกันครับแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมเดอะสตาร์ 6แล้วก็เดอะสตาร์
8
นะอ๋อ8เหรอ อ๋อเดอะสตาร์ 6แล้วก็เดอะสตาร์ 8คนนี้ด้วยแล้วกันครับ
ครับ ครับพี่พูดไปหมดแล้วนะครับ ก็นะครับเดอะสตาร์เป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็อาจจะรักกันบ้างนะครับหรือว่าไม่รักกันบ้างนะฮะ ก็แต่พวกเราก็ยินดีต้อนรับแน่นอนนะฮะครับ
ยินดีต้อนรับ รุ่นใหม่
ยินดีต้อนรับด้วยความอบอุ่นครับ
สู่ครอบครัวแห่งนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ อ่ะช่วยกันเร็วหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าเธอจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรัก หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอ ฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อน ตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรัก ยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันสักที
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันก็อิ่มท้องถ้าให้อุ่นใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่มีเธอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello แค่สบายใจไหม อ้าวก็ไม่คิดเผื่อใจ คนนั้น รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจมันให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
You're my soul. Yeah, I love you 24/7.
เวลาที่เจออะไรสิ่งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ได้สักอย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแก่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ อ้าว คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มงับให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile เช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักงามจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจกัน บอกไป ต่อไป ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร ก็อาจจะเข้าใจ และคงเข้าใจและคงคิดไปตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคนท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบ้าง มองตาที่ไร คงเป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ มีพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้เป็นสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดจะฟ้า ทำได้จริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะกลายเป็นของความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริง สักที เอากรี๊ดหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากมากครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม ในจินตนาการให้ฉันหาเธอสักที ขอ สักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังดีโปรดเธอฟัง ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรั คร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือน จะชวน ใจ ที่หวนครวญคร่ำอะไร น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชรสวย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงตา งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงตา ดื่นใจ พี่ร้าวระบม ไม่ อาจ พรากขวัญ พี่ลม จำใจ คง ใจ ไปจาก